อ้าวสวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาไป สวัสดีค่ะไลฟ์ไลฟ์
มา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 
โอ้ยลืมลืมเสิร์ฟเสิร์ฟน้
แม่ค้า มาทำอะไรนี่มาทำอะไ
ทำงานครึ่งวัน
ทุเรียนทุเรียน
ร
ทำงานครึ่งวันซื้อทุเรียนหนึ่งลูกไป
<laughs> อิ๊ว
ำ
อ้าวเท่า
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดขึ้นหอดที่คุณนายถ่ายก่อนนี่เด้อค่ะเด้อ
นานแล้วก็
ตายให้เบิงแฟนคลับมาถามหาเออนั่นน่ะเล็กสวยอ่ะ เออเออเออเอาลูกเนี้ย
อ่ะ
ช่างดิ
อ่ะ
ต้อยกินน้ำเปล่า
ช่างช่าง
ใหญ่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 
เฮียต้อยเอาน้ำอีกไหม
ดูสิแม่ค้ามันอยากขาย
แม่ค้าทุเรียน
เบิงดูพี่น้องมันอยากขายหลายเบิงดูมันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟทายางคักเลย
เอาอีกไหมน้ำ
สามกว่าอยู่แล้วเล็กเอาไปเข้าข้างในเลย
พอพอพอ
จ้ะ
ช่างข้างใน
แม่ค้าขายทุเรียนจ้า
ลูกเอาลูกนี้แหละสวยนี่ลูกนี้สวยเอาลูกนี้แหละไปไปช่างมา
เออ
พี่พี่ใต้วันหยิบไปนี่หน่อย
เบิ่งเด้อพี่น้อง ทุเรียนตาสั่งก็ทุเรียน
ช่างทุเรียน
เอ๊ะลังนี้ฉันเข้าในครัวแล้วนะ
ตาลิโตลิตนตาสั่ง
เพราะว่าเราก็มาเลือกไง
โอ้ ไม่สามารถทำได้ค่ะว่า ตัวเล็กไม่ขึ้น
มันหัวขวนตาจัง
กรุณาดูนะคะ
หน่อย อ่ะยกอันนี้ขึ้นเดี๋ยว คนก็เกลียดเขาไปฟ้องมาเชนซีนมาซวย
เอาไหนต่อ
เอาอันนี้มา ไม่ให้มันหนักไม่ให้มันอยู่กับพื้น
เอาเปิดสิ
ตรงให้เป็น
วิธีการแกะทุเรียน
เดี๋ยว ให้น้องเขาไปช่างก่อน ถาสร้างก่อนพี่น้องถาสร้างก่อนเฮ็ดงานเครื่องมือกินบักทุเรียนกับเบิดเราคอย
เปิ้ลเอานี้ไปช่างให้พี่ต้อย
เธอก็เอาสองลูกไปเลย
ไม่เอาไปทำมาเยอะแยะ กินคนเดียวถ้ามันไม่ถ้ามันเละลูกกูก็ไม่กินนะ
เซ็นเอา
เธอก็กินคนเดียวไง
กี่ลูกอะลูกเดียวใช่ไหมลูกเดียว
หันไปหาเจ้าของแน่แฟนคลับถามหานะมึงน่ะ
แฟนคลับแฟนคลับ
ถามหาคุณนายไทยก็ไปใส่ย่ายเห็นไหม เฮ็ดงานน้ำมันสุมือแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ทาย <laughs> เพราะมีมื้อนี้เลิกงานแล้วทาอยากกินมักทุเรียนเลยทามัน นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสุกเลยอ่ะ
สุก มันมีคนหนึ่งกินสุกไอ้ก๊อฟ
นะ อืมอืม แม่ไงเลยมันก็ถือมีดแท้อีนั่นมันเฮ็ดหยังสิบาท <laughs> ฝรั่งเขาบ่ให้ถือมีดคือทางนอกพี่น้อง เจ้าตำรวจมาละแย่เลยข่อย
หนู เขาบอกอยู่ว่าขายทุเรียนหลังร้านระวังก็มาตรวจได้หรอ
อืม
ตัวแรกเขา
เราก็ไม่ให้วางกับพื้น
ห้ามห้าม ห้ามวางกับพื้นต้องมีกับพื้น
อ๋อเหรออ๋อ
เราขายกับข้าวเหมือนกัน
เออ
ห้ามวางกับพื้น
ห้าม
ห้าสามห้า
ห้าโลสาม
เปล่าห้าห้าห้าสามห้าราคาน่ะ จะเอากิโลเหรอ
โอ้โห
หูไม่ได้ยิน
เอามา เดี๋ยวไปไอ้นี่เดี๋ยวไป
ระระดับเจ๊ต้อยกลัวอะไรเหรอ
อืม ให้เป็นห้า
อ่านี่ออกนะ
ห้าร้อยหกสิบเลย มีลูกใหญ่ใหญ่
กูจะกินทุเรียนผัวกูเป็นล่มลานผัวกูลูก
อ่ะ
อันนี้เป็นไปกินได้เลยใช่ไหม
เออ
พี่น้อง ห้าร้อยกว่าคน สองพันกว่าบาท
ทำงานเครื่องมือ <laughs>
คนนักแข้งไม่ร่วง งานนี่หลักนู่นหลักพัน
ข้างในเอาไปแล้วใช่ไหม
ข้างในเสร็จหมดแล้วเหลือแต่เนี่ยลังทุเรียน
ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วก็ไล่เฮียกลับบ้าน
แล้วกับไอ้เปลือกทุเรียนมันก็ทิ้งทีหลังใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่ไปเขียน
ได้เฮียกลับบ้านแล้ว
ไล่เฮียกลับบ้าน
เพราะว่า
เหม็นทุเรียน
นางเหม็นทุเรียน
จะกลับตั้งแต่ตอนหนูเปิดทุเรียนแล้ว
ให้ลูกสาวกินปะ
ไม่กิน
ได้เหรอ
ลูกฉันน่ะถ้าไม่เละน่ะกิน
หนูถ้าถ้ากินไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่กินปวดหัว
ได้เหรอ
อืมถ้าไม่กินเนี่ยเนี่ยปวดหัววิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ย
มันเหม็นน่ะ
อืมแต่ถ้ากินไม่เป็นไร กินน่ะชอบ
เมื่อวานนี้พาไปเอาปลาร้า ไปเอาของจากบ้านบีเนาะ
เออ
โอ้ยมามาว่าสั่นเหม็นปลาแดกปวดหัวเลย
หน่อไม้ดองอีกเนี่ย
เหม็นจนปวดหัวอืม เหม็นจนปวดหัวมามาว่าสั่น
เขาเจ้าคือให้มาได้หลายแท้ ผู้ใด
เขามาหลายคนเนาะ
โอ้โห มาเป็นถุงจังซั่นก็มีหรือว่ามาแบ่งเอาอยู่พี่
มาเขาเตรียมมาอย่างนั้นเลย เขาบีเข้าไปเยอะเข้าไปหลายคนนะ
สี่ห้าคน
อืม
สี่ห้าคนเขาก็ได้น้ำหนักเยอะใช่ไหมล่ะ
บ่มีหยังพี่น้องมีแต่ปลาแดกกับผสม <laughs>
ปลาแดกจะมาไม่สมเอาพี่เอานี่อีกรอดหนึ่งดีกว่า มันได้แงะง่าย
เบิ่งผู้บ่าวพุ่น แหนมเบิ่งว่าผู้สาวเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ผู้บ่าว ผู้บ่าวสงสัยให้ดียังกัน
อืม
เฮ้ยกูเลยจะขี่ได้ตัวเอง พาบอกเรียก เรียนตั้งได้
จ้ะหนูวิ่งไอ้นี่ในครัวก่อน
ถ้าเวลาถ่ายวิดีโอมันจะแข็งงี้เหรอไม่ใช่ตั้งเหรอ
ไป <coughs> ฉันไม่ได้เอาขาไอ้นั่นมาเนาะ
ไม่ใช่ตั้งตั้งแบบ
แข้งอย่างนี้แหละตะแคงอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้มุมกว้าง
อ๋อเหรอ อ๋อ
โอ
โอ้ยมันแข็งมั้นมันแข็งได้เธอนั่น
แข็งนี่แหละจะแหละพอแล้วแค่นี้แหละ
เหรอ
อืม
ถ้าเท่านี้บอกลูกสาวมัก ถ้าเรามักซ้ำที่เฮาได้เมื่อกี้
ลูกสาว ลูกสาวฉันกินแล้วเนี่ยมันก็โอเคอยู่นี่
อืม
แต่ว่าเม็ดอ่อน ตัวนี้เม็ดอ่อน
ไม่ค่อยหวานหรอก ของเฮาหวานพอดี
สีแข็งเลยแข็งเนี่ยเราโอ้ชอบกิน มันเขียวอะ รู้แล้วมันเขียว
มันยังอ่อนอยู่เปล่าหรือไม่ใช่มัน
ไม่ไม่ไม่มันก็โอเค อันนี้ลูกฉันฉันกินไง แต่อ่อนอยู่พูดถึง
เนาะมันไม่ค่อยหวานเหมือนลูกเมื่อกี้มันแก่อยู่ด้วย
ใช่ใช่ แต่เม็ดมันก็แก่อะพูดอย่าง
มันหวานขมว่ะ เธอชิมดูดีๆดิ
สงสัยต้องเอาลูก เอาลูกนั้นด้วย ฉันไม่ชอบ
อันนี้มันเขียวเวลาเลือกเขาเลือกเอออะไรนะเปลือกเหลืองๆหน่อยอันนี้เปลือกยังเขียวอยู่
ก็ได้อะไรฉันยังไม่ได้มากอเลย
วันนั้นซื้อมะกอไปยาบหยาบอ่ะ อืม ฟันฉันเราจะจะหักย้อนมะกอ
ฉันนั่นได้ประจอบมาอยู่เดี๋ยวมัน สมประจอมคือบ้านเฮาไว้เท่า
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวน้อย
อืมเป็นแต่แสบ อะไรน่ะ
ผักเน่า
นึกว่าเอามะนาวมาให้ล้างมือ
เลือกตัวนี้ไม่ได้ดู ดูสวยเลย เละหมดเลยเลย
อืม
มันติดไหม
สิ
อืม
เดี๋ยว
มันยังไม่แห้ง
เออ
มันยังอ่อนอยู่ไหมเขาเรียก
แต่สีเม็ดสีเม็ดมันไอ้นี่
สีน้ำมันอ่อน
สีเม็ด
พี่พี่พี่รู้ว่าเธอมาจากทางเส้นสระแก้วใช่ไหม
จ้ะ
พี่จะเล่าอะไรให้ฟังรู้ป่ะ
อ่าฮะ
พี่น้องฟังเอาเด้อ มีครั้งหนึ่งพาพี่สาวไปไปสิก สิก สิกอะไรสิกสิกพระน่ะนะ
ศึกพระ
เออวัดสระแก้วน่ะ
เออฮะ
รู้จักวัดสระแก้วใช่ไหม
จ้ะ
ที่ที่ดังๆ ไปถึงตีสี่ไม่รู้ว่าคืนนั้นเป็นคืนวันมาฆะ ไปจอดลงจอดรถใกล้ๆกุฏิ
อืม หนูรู้แล้วเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าพี่ต้อยผ่ากลางนี่เลย
เออไม่ติดใช่ไหม
อ้าวต่อลืม
ไปจอดรถข้างกุฏิกุฏิหลวงพ่อแก้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ของวัดสระแก้วอ่ะ เออ เห็นเห็นรูปเงาทำไมพระองค์นี้ไม่หลับไม่นอนมายืนดูเราอยู่เป็นเงาตรงตรงกระจกไอ้กระจกกระจกแก้วอ่ะกระจกบานพับอ่ะ
เออ อ่าฮะ
กระจกอะไรที่หมุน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 ทำไมมายืนส่องดูเราเป็นเงาเลยนะแล้วก็ถือเหมือนถือทรงกลดเลยนะ เออเราก็ไม่รู้ เสร็จแล้ว มองไปข้างหลัง เหมือนมีคนเขย่ารถอ่ะ
เออ
ตึงตึงตึง
โอ้ย
ข้างๆก็มีหมาหมาดำมายืนอยู่ข้าง
เออ
อืม
ๆเราอยู่ในรถคนเดียวอ่ะพี่สาวเขาเดินเข้าไปข้างใน
เออ อืม
แล้วก็เวลาขับรถออกมาเขาบอกอย่ามองหลังนะอย่ามองหลังนะ
อ่าฮะ
เออ
เออ แล้วเสร็จแล้วมาตามทาง อะไรพระที่สึกออกมาเนี่ยพูดให้ฟังว่าเมื่อคืนเจออะไรไหมเขาถามเราน่ะ
อ่าฮะ
แล้วบอกก็เจอนะเจอพระ เหมือนพระไม่นอนน่ะไม่ไม่ไม่ ไม่จำวัดอะมายืนส่องดูเราอยู่
อืม
นั่นแหละหลวงปู่แก้ว
โอ้
เออ ลงแก้วอยู่บนกุฏิน่ะเขาบอกเงี้ย
ใช่ อืม
เออ
ฮะ
ซูชิสั่งปอเปี๊ยะสองร้อยชิ้น ที่ไหนอะ
เอาในครัว
อะไร
เขาร้านเขาเอซูชิเขาสั่งปอเปี๊ยะ ศพอยู่บนกุฏิ
หลวงปู่แก้วเขาบอกไปมี
อืม
ไม่
มีโอกาสไปไหว้นะเขาพูดเงี้ย
พระที่ ลงแก้วไง
อืม
อืมอืม
พระที่มัน โอ้ยตายแล้ว
เขาบอกศักดิ์สิทธิ์
อืม
เอาลูกนั้นไปชั่งหน่อยสิ
ท่าน ท่านท่านมรณภาพตอนท่านอายุร้อยเจ็ด
อืม
เขาบอกเงี้ย
ลูกไหนลูกลูกอุอ่ะพี่แต่
ลูกสุกลูกสุกอืม
ลูกสุกใช่ไหม
พักไปก่อนเนาะ
พักพักไว้ก่อน
<laughs> แม่มือ
พาหมักทุเรียน
จะได้พี่ต้อยพา